โอ้ มือพระเอก ថ្ងៃនេះក៏បានមកលេងឆ្ងាយเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2 กลับมาอีกแล้ว <laughs> มาอยู่กับกล้วยหอม โอ้
เอา วันนี้เอาอะไรมาแจกครับ
ฮะ ระเบิด โอ้
มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากเลย
นู่นมาเตอร์ตรงข้างเคโน
ใช่
นู่นตัวเคโนติด ไอ้เส้นนู่นน่ะ เอาเส้นตัวจอมเปลือกนะ <laughs> คือตะวันมาไปแค่นี้ แต่ยุคนี้โม แต่ยุคนี้โมฟัง เดี๋ยวยุคนี้แม่นไม่ได้เฮ็ดหรอ ฮะ ไอ้กันทารม ดู ที่ก็เลยเงยนี่นังโจลกาติด ยังอยู่กับทีมงานกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ นี่ครับ เจกเด้อ เจกอยู่นี่ มาเด้อคืนนี้ อยู่กับคอนวอยครับ ตอนนี้กำลังดึงชักรอกขึ้นไปแล้ว โอ้ นู่นที่บ้านกระติก โอ้ กันซีกันหน้าหนูนู่น <laughs> นะครับ ดึงทางนู้นซ้ายขวานี่สูงแล้ว อันนู้นยังไม่ขึ้น <laughs> โอ้ ลูกพี่เลื่อนๆ <laughs> แกน้องปัวนี่ นี่ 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 <laughs> น้องตีนอยู่ ตีนอยู่เลย เมื่อกี้มันเปิดระบบไฟฟ้าจ้ะ มาปุ๊บได้เจอของเด็ดเลยมันนี่ เจอทีเด็ดครับ ทีเด็ดเมืองบุรีรัมย์ พวกกระเดา นี่ออกเขียวหน่วยเลย เวทีชุดเดิมนะ เดี๋ยวก็ชุดนี้ก็จะลงกระสังอีกรอบหนึ่ง อยู่กับทีมงานกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ ค่ำคืนนี้ก็ โอ้โห เตรียมบันเทิงได้เลยครับ งานของ